สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นางพามันเลาะป่าเห็ดอีกนะคะ ทุกคนจ้ะ ป่านี้นางบ่เคยเข้ามานะ แต่ว่าเห็ดมันบ่ค่อยมีนะนางเห็นสองคน เพิ่นย่างอยู่ในป่าเนี่ยแบบย่างย่างสิล่ะนาง เพิ่นก็สงสัยนางว่าเพิ่นหาเห็ดสงสัยนางไปเล็มขี้เกาเพิ่นนะคะ ทุกคนถึงว่ามีมีรอยตัดขาเห็ดนะคะ ไปกันจ้าไปเก็บเห็ดกันค่ะ เห็ดค่ะทุกคน เห็ดแดง ใช่ไหมเอ่ย เยอะมากเลย เห็ดอันนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคน เห็ดสีม่วงนี่ก็กินได้นะคะทุกคน อันนี้กินได้นะ อันนี้เหมือนเห็ดปวกบ้านเขาเลย นะคะ เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกันเดะเลย ดอกเห็ดค่ะทุกคนจ้ะ เอ้ย ใครกินมั่งคะตัวนี้ กินได้บ่น้อจ้ะ ย่านเป็นคู่แฝดเห็ดอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ เห็ดอันนี้ก็เยอะค่ะทุกคน ดอกสีม่วงกินได้นะคะ ตัวนี้กินได้เนาะ เห็นในหนังสือนะคะ เห็ดม่วง ไวโอเลตหรือชื่อเขาอะไรนี่แหละมั้งหรือเปล่า โอ้เยอะมากเลยนะ เต็มเลยจากข้างในเต็มหมดเลย ฝั่งนู้นก็มีสีม่วงๆ เห็ดพิษค่ะทุกคน สวยงามมาก มึงละสีแม่โอ้ยงามคักนะจ๊ะเนาะ แดงแดงค่ะ แดงมากเลย อันนี้ก็เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่านั่งบ่เก็บนะคะแต่นี่ บ่เอา จะเอาจะไปเอาแต่เกาลัดจ้ะหนูว่าหนูมาช้าแน่เลยค่ะทุกคน จนเขาเกิดจนเฒ่าหมดแล้วจ้ะ อันนี้เห็ด เห็ดผึ้ง เห็ด เห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งนะ แต่ว่านั่งบ่เก็บนะคะทุกคน เยอะมากเลย นี่จ้ะ พูดนะ เกิดเต็มข้างทางไปจ้ะนู่น ดอกแรกค่ะทุกคน สวยงามมากเลย นะคะโอ้ยงามคักจ้ะ ดูเขา อืม เหมือนฝนจะตกอีกเลยจ้ะนี่ สวยงาม งามมากเลยจ้ะ หนูว่าเห็ดมัน จะวายแล้วนะคะ ทางนางอยู่นี่บ่แม่นจะเกิดหรอกค่ะนี่ นะ มันไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกคน โอ้โห เห็ดผึ้งขาแดง อีกดอกนึงค่ะทุกคน สวยงามมากเลยนะจ๊ะ อืม กินจนคอซะอีหล่ะ กินอีกดอกไหมเด้อ <laughs> งามมากจ้ะ งามจังเลยนะคะ สองดอกใกล้กัน อื้อหือ โอ้ บ่เอาหรอกเนาะจ้าเนาะ มันเริ่มจะแก่แล้ว แต่ว่ามันแน่นอยู่นะคะ แต่บ่เอาจ้าไว้นี่แหละ โอ้ย ดอกนี่สวยมากเลยจ้ะ ทุกคนจ้า นี่ โอ้ งามมากเลยค่ะ อุ้ย เกือบบ่เห็นเขาค่ะทุกคน บางนั้นดูจับโคนต้นให้ดูนะคะ โอ้โห ดู โอ้ย ฟินเฟอร์ นี่ นะคะ อืม น้องอีหล่า อยู่ตรงนี้นะคะ งามมากค่ะทุกคน งามมาก โดน โดนกินไปแล้วนะ นี่ ตะมุตะมิก็ไม่พลาดนะจ๊ะ ค่ะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ปลาแห้งๆที่ก็มีนะจ๊ะนี่ นี่เลย นั่นแหละ นี่ค่ะทุกคน โอ้ย กิ่งคลุน โอ้ย เป็นตะหักเนาะ หันมาข้างนี้จ้ะ หันมาข้างนี้ อุ๊ เอา <laughs> หลุดจ้ะ สองดอกค่ะ อืม นี่ล่ะงามแท้ ดูละค่ะทุกคนจ้ะ สวยงามมากเลย อืม ดูนะคะดอกหนึ่ง อยู่ในป่า นี่ สวยมาก หนุ่มๆเลย งามมากเลย โอ้ยค่ะทุกคน มาอีกแล้วดอกหนึ่งนะจ๊ะ อืม ปาดปาดดอกมันอยู่ในป่า นี่ค่ะทุกคน มันสิหมุนเข้าไปเอา <laughs> มันงามมากจ้า มันก็จะขอ เดี๋ยวค่อยเขาเอาเข้าไปไหมนะคะทุกคน โอ้ยตื่นอันนั้น โอ้ยดูรากเขา อย่าไปอีละ โอ้ยงามมากค่ะทุกคนงามมาก อืม งามแหง เออนะ เอามันลอย น้องหมาวิ่งเตะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอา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 ว่าที่ตัดขาชูเบิงจ้ะเอาว่าเป็นอย่างนะจ๊ะเนาะ ดูดอกมันทุกคน นี่ก็อีหละ อ้าโธ่ ไหนเอ่ย โอ้ <laughs> กิ่งกุลุนกุลุน ลงนะจ๊ะ อืม ดูดอกนี้ค่ะทุกคนใหญ่มากป๊าดดอกมันใหญ่โพดโพ ป๊าดโถจ้ะ ใหญ่มากเลย สามดอกเลยค่ะทุกคน สวยมาก โอ้ หลุดเลย ทุกคนตาฮักเนาะ เอ้ยหลาเป็นน้ำใหญ่เอองามมากจ้ะ ย่างไก่ไปได้จังใด เบิ่งดอกนี่จ้ะ โอ้กิ่ง กิ่งครุนครุนมานะจ๊ะ น่ะสวยมาก โอ้ย ขอหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห ไม่เอารากเลยนะคะเนี่ย ค่ะทุกคน ดอกนั้นค่ะ โอ้แก่มากแล้วไม่เอานะคะ โอ้ งามคักแน่จ้ะทุกคนจ้ะ เก็บค่ะ อืม ดอกใหญ่มากค่ะทุกคนจ้ะ เห็นไหมเอ่ยอุ้ยดีใจจ้ะ นั่งเราดีใจนั่งได้เห็ดนะคะมื้อนี้ นี่ล่ะ ไปกินดอกไม้เด้อดอกไม้กำลังขึ้นมา <laughs> ขอหน่อยนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคนเห็นน้ำนางบอนะคะ นี่จ้า งามๆเออไหนเอ่ยนี่จ้ะ ก็ทิ้งค่ะเห็ดไว้ที่นี่นะจะเก็บมีดค่ะทุกคน แอบมาเห็นเขาพอดีเลย เอา ขอหน่อยนะจ๊ะ อืม เอา นึกว่าตัดถือขาเห็ดนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็เจ้าหยุดทักทายนะคะทุกคน เพิ่นว่าเห็ดหลายหลายเนาะว่าซั่นว่า ทุกคนอันนี้เหลือแต่จุก <laughs> โอ้ยรอยอะไร หอยอันนี้แม่จ้ะ เอาเอาอยู่นะคะขามันนี่แหละเนาะจ้าเนาะแซ่บ เอาใส่ละอีหละ นี่ค่ะ รอย รอย ต้องเป็นกระรอกกระแตกินแน่ๆเลยนะคะ ที่นั่งกันเลยเบิ่งค่ะ ดอกนี่งามมากเลย นั่งก็เลยบอกเอาให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่านี่นั่งมองหาตัวนี้นะคะ นี่ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่รู้จักดอกนะคะ ทุกคน เพิ่นเห็นเห็ดหลายอย่างเกิดหลายนะ นี่สวยมากเลยจ้ะดอกนี่ โดนกินไปเยอะแล้วค่ะเนี่ย ตัดออกหลายๆ โชคดีอีกแล้วค่ะทุกคน นึกว่ามันเก็บตะขี้เก่าเขาเจ้าเนาะจ้ะเนาะ อันเห็นผู้หญิงสองคน พี่เพิ่นมาเก็บนะ นี่ อืม ได้ดอกน้อยๆน้ำเพิ่นอยู่จ้า เกือบไม่แวะป่านี้แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวต้นดอกนี้อีกจ้า ดอกนี้อีก เฮ้ย ลอดหูลอดตาสองสาวนั้นได้อย่างไร นี่นะคะ อืม งามมากเลยจ้ะ นะคะ ตัดดอกนี้จ้ะทุกคน โอ้ย งามๆเลยจ้ะ งามจ้า นะคะไปเอาดอกนู้นอีกค่ะทุกคนโอ้ เอาแล้วก็เอานะคะ อืม ดอกน้อยๆกำลังมาจ้ะนี่งามมากเลยค่ะทุกคน อืม จ้า งามหลาย สวยงามที่สุดที่เก็บมาเลย เจออีกแล้วค่ะทุกคน อย่าเพิ่งเฒ่าเด้ออีหล่า เอาได้บ่ ก็ยังได้อยู่นะคะ เอาดอกนี้พร้อมจ้ะ นี่โดนกินไปหน่อยนึงโอ้ย เอาบ่ล่ะจ้าบ่เอาแล้วเนาะจ้าเนาะไม่นี่แหละ นี่อันนี้เอาอยู่จ้า